แก้มพ่อก่อน
ตอนแรกจะเป็นคีรินตันติเวชนะครับ
เหยียดขาดีๆเป็นผู้หญิงอ่ะ
มีชื่อที่จะลงแข่งขันครับ
มาหอมแก้มพ่อก่อน
แต่ว่าสุดท้ายก็มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บครับ
เร็ว เก้า
ยอมถอนตัวจากหนึ่งหมื่นเมตรนะครับเพื่อรอลุ้น
แหมเวลาพ่อพูดด้วยก็ไม่อยากจะพูด
ห้าพัน
หืม
เนี่ยครับ
มาหอมแก้มพ่อก่อนเร็ว
แต่สุดท้ายก็อาการบาดเจ็บไม่หายครับ ก็เลยต้อง
ๆมาไงเอามา เอาแก้มมาเดี๋ยวพ่อหอม
จำใจครับขอถอนตัวไปอีกหนึ่งรายการ
เร็ว
แชมป์เป็นบาเรนนะครับ รายการนี้
เร็วๆได้ยินไหม เดินมาเร็วๆอ่ะ
บาลิวครับ เยอมาทอบาลิวครับจากบาเรน
เร็วๆได้ยินไหมพ่อพูดเนี่ย
ก็
เก้า
เป็นสถิติใหม่ของกีฬาเอเชียนเกมด้วยนะครับ
เดินมาเร็วๆจะเอาไหม แอล โอแอล อ่ะ ฮะ
โอ้โห เวลานี่ทุบสถิติกับ
อะไรนะ หนูว่าอะไรนะ
จะเข้าไซต์ส่งของ
เก้า
ถือเข้าฟาร์ม มุ่งมั่นตั้งใจ จะงานไหน
เอาไหม แอล โอ แอล อ่ะ
เมจิกฟาร์มเฟรชผสมสารสกัดใบกระท่อมกลิ่นชามะนาว
เก้า เอาไหมคะ
วิตามิน บี และแอลคาร์นิทีน
เอาไหม
สดชื่น อร่อยแรง
พ่อถามว่าเอาไหม
ลองเลย
อ๋อพ่อพูดด้วยก็ไม่ยอมพูดกับพ่อเนี่ย หืมเอาไหมคะ
สนับสนุนโดย
เอาไหมคะ อะไรมายักคิ้ว มาหอมพ่อก่อนถ้ายาวเร็ว
เคลียร์ไอซ์คูลเมนทอล
เร็วๆ มาหอมแก้มก่อน เร็ว โอ้ยเว้ย มาเร็วๆ มาหอมก่อน
อ๋อใช่ลืม